ครับวันนี้เราอยู่ที่นะครับ ป่ามันนะครับ ป่ามันกับชุดปั๊มรีเบโต้750 วัตต์นะครับ 9.5 คิว กับแผง mono half cell นะครับ mono half cell หน้าดำนะครับ340 วัตต์ ของ BQ นะครับของ BQ เรามาดูแผงนะครับ ของ BQ นี่นะครับ340 วัตต์นะครับ mono half cell ท่อนิ้วครึ่งนะครับตัวนี้หย่อนลงไปที่10ท่อน น้ำจับอยู่ที่12 เมตรนะครับจากพื้นดินลงไป วันนี้ฟ้าครึ้มนะครับ วันที่4นะครับ ฟ้าครึ้ม ไม่มีแดดนะครับ เดี๋ยวเรามาดูไฟนะครับ เวลาประมาณ4 โมงเย็นนะครับไฟได้อยู่ที่83 โวลต์ แอมป์อยู่ที่ 3.7 นะครับ290 วัตต์นะครับ 2,000 รอบนะครับ น้ำก็ ไหลในระดับหนึ่ง ปั๊มตัวนี้รับประกัน1 ปีนะครับรีเวนโต ดูหน้าแผงนะครับแผงตัวใหม่ หน้าดำนะครับ รับแดดดี